สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Genshin Impact นะครับผม มา ทดลองทดลอง วันนี้เป็น ช่วงที่ผมเนี่ยไม่ได้ทำคลิปเลยนะผม อืม คือช่วงนี้มันไอ้นี่นะผม ผมต้องบอกว่า ช่วงนี้ผมอ่ะผมช่วงนี้คือผมจะก็จะเข้ามหาลัยนะผม เวลาโสดมากก็เลย เออ อยู่กับการอ่านหนังสือ อ่านหนังสือจริงๆนะครับผม ผมก็เลยแบบว่า ช่วงเวลาในการทำคลิปหรือว่าอะไรต่างๆเลยน้อยลงนะผม แล้วก็ ช่วงนี้ก็ เรียกว่าไงดีอ่ะมัน ช่วงเวลาเรียนมันบีบกันด้วยนะครับ ก็เลยแบบว่าเรียน เรียน น้อยลงก็จริงนะ แต่ว่า มันก็บีบเวลาหยุดก็น้อยลงด้วยเหมือนกัน ทำให้เวลามันเลยแบบว่า นะ ก็คือไม่ค่อยมีเวลามาทำนะผม ก็เหมือนกับว่า เวลาว่างมันน้อยลงนะครับ อ่า จริง จริงเนี่ย หายไปนานนี่ไม่ใช่เล่นเกมนี้นะ ผมว่ามันได้เวลาแล้วเว้ย ก็เอาละครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผม ไปละไปไงโอ้โหมาทำนี่ก็ว่าคิดถึงมากเลยนะนานๆทีได้ทำ ไปแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บาย